ณเวลา7 โมงเช้า เอกอีเอกเอก เอ๊ะเช้าแล้วเหรอ ลุกก่อนดีกว่า เฮ้ยลุกแล้ว ไปอาบน้ำแปรงฟันก่อนแล้วกัน เฮ้ยถอดรองเท้าก่อนดีกว่า เฮ้ยเสร็จแล้วเขี่ยไปข้างๆก่อนแล้วกัน ถอดกางเกง เฮ้ยไว้ก่อนละกัน เฮ้ยโอ้สร้อยเพชรด้วยนี่นา เอ๊ะ วางไว้ตรงนี้ก่อนละกัน โอ้ยแต่กลัวหายจัง ฉันคงไม่ลืมหรอกของสำคัญแบบนี้ โอ้ยงั้นลงอ่างเลยแล้วกันเอ๊ะเดี๋ยวทำสบู่ก่อนสิ ไหนหาสบู่ก่อน เอ๊ะจำได้ว่าอยู่ตรงนี้นี่นาไหนลองหาสิ เอ๊ะมีทั้งสบู่เหลวสบู่ก้อน เอาสบู่เหลวละกัน ไงเทไปเลย เก็บดีกว่า เฮ้ยยังไง เอ๊ะทำไมมันดูไม่เข้าที่เลยเดี๋ยวลองจัดก่อน เรียบร้อย ลงอ่างเลย เสร็จแล้วแก้เปียดีกว่าแล้วหวีผม โอ๊ยรอตั้งนานแล้วเนี่ย ไม่เห็นมีใครมาเข้าร้านฉันเลย โอ๊ยบาร์บี้ก็ไม่รู้จะตื่นหรือยังอุตส่าห์ตื่นมาเปิดร้านตั้งแต่ตี 4รู้ไหมว่าฉัน โอ้ย ง่วงนอนมากแค่ไหนเนี่ยโอ๊ยง่วงจะตายอยู่แล้วเอ๊ะงั้น งีบสักพักหนึ่งก็แล้วกัน คา ฟี่คา ฟี่ โอ๊ยทำไมผมฉัน แบบว่าทำไมเอ้ยเมื่อกี้ ฉันไป ทำไมมันถึง เละกว่าเมื่อกี้ล่ะเนี่ยโอ๊ยโอ๊ยไปร้านเอลซ่าดีกว่าไปสระผมร้านเอลซ่า เอ๊ะแต่ว่า เอลซ่าจะตื่นหรือยังเนี่ยโอ๊ย โอ้ถึงแล้วเอลซ่านี่เธอยังนอนอยู่อีกเหรอยังไม่ตื่นอีกเหรอเปิดร้านขายตั้งแต่เมื่อคืนแล้วใช่ไหมเนี่ย โอ๊ยอะไรของเธอเนี่ยบาร์บี้ ฉันน่ะนะตื่นมาตั้งแต่ตี 4ฉันง่วงนอนมากเลยฉันก็เลยของีบแป๊บหนึ่งเธอน่ะคือตื่นกี่โมงฮะเธอตื่นกี่โมงบาร์บี้ แต่ ฉันตื่น7 โมงน่ะ นั่นไงว่าแล้วก็ มาว่าฉันโห้ย จ้ะ แล้ววันนี้มาทำไมหรอ ถามแบบนี้เหรอต้องถามว่าถามผิดคำถามไปนะฉันว่าเธอต้องถามว่าวันนี้เธอมาทำอะไรเหรอมากกว่านะ เหรองั้นฉันเปลี่ยนคำพูดใหม่นะวันนี้เธอมาทำอะไรเหรอ ฮะทำไมไม่ตอบสักทีเล่า ฉันรอจน มืดปะเอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวนี้ ฉันมาสระผมให้เธอทำผมให้ฉันด้วยเข้าใจเปล่า โอเคใจจ้าใจจ้า เนี่ยฉันเปิดร้านทำผมวันแรก ดูสิร้านฉันก็โอเคหรูนะเนี่ยใช่ไหม มั้งนะ <laughs> โอเคงั้น เรา ทำผมเลยดีกว่านะ นั่นไง อ้าวแล้วไหนเก้าอี้อะไหนอะเก้าอี้ฉันไม่เห็นเห็นเลย นี่เธอโง่หรือเธอฉลาดกันเนี่ยบาร์บี้ข้างใต้ข้างใต้ไหนใต้ไหนไม่เห็นมีเลย ข้างใต้ข้างใต้โต๊ะเธอลองดูดีๆสิ อ๋อเนี่ยเหรอ ใช่เด็กยังหาเจอก่อนเธออีกนะฉันว่า แหมเธอก็พูดเกิน หยิบออกมาก่อนแล้วกัน โอเคเสร็จแล้วนั่งเลยดีกว่า เฮ้ยเมื่อไหร่เธอจะมาสระผมให้ฉันทีเนี่ย ฉันรอละมี เดี๋ยวแป๊บนึงมีนิตยสารอยู่ข้างๆหัวเธอด้วยนะเธออยากเอามาอ่านก็ได้นะไม่ใช่นิตยสารหรอกแต่ว่ามันเป็น สมุดของน้องหมาน้องแมวอย่างเงี้ย จ้ะ สบายไหมบาร์บี้สบายมากเลยจ้า เสร็จแล้วจ้ะแล้วฉันก็มานั่งแล้วเธอก็ลุกได้ละเคจ้าเคจ้า โอ้ทำไมฉันมองไม่ค่อยเห็นเลยเนี่ย โอ้พระเจ้าช่วยกล้วยทอดอะไรของเธอเนี่ย พระเจ้าช่วยกล้วยทอดอะไรของเธอฮะ เปล่าจ้า ไม่มีอะไรเลยจริงๆเดี๋ยวโอเคคลิปอีบะ เพื่อนกันฉันมา ฉันคิด20 บาทโอเคไหม อันนี้จ้ะ ฉันไปก่อนนะ ได้จะไปบายฉันทำไมเนี่ยก็บายแล้วก็อยู่หลังเดียวกันไม่ใช่เหรอ อ๋อลืมไปเลยงั้นไปกันนะบาย โอ้ยอะไรของเธอเนี่ย ขึ้นไปบนห้องดีกว่าเอ๊ะไปส่องกระจกดีกว่าว่าเทเรซ่าทำผมเอ้ยไม่ใช่เอลซ่าทำผมสวยหรือเปล่า ไหนส่องหน่อยสิ เฮ้ยทำไมผมฉันถึง ทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ ไม่นะไม่ โอ้ยพี่บาร์บี้ โอ้ยเสียงดังทำไมเนี่ยกรี๊ดทำไมเนี่ย โอ้ยนอนไม่หลับเลยค่ะ เอ๊ะ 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 นี่ฉัน นี่ฝันไปเหรอ โอ้ยแต่ดีนะที่ไม่ใช่เป็นความจริงเนี่ย โอ้ยดีจัง ดีจริงๆเลยที่ไม่ใช่ความจริง ถ้าเป็นความจริงผมฉันยุ่งแบบนั้นฉันจะไปเอาเรื่องใหญ่เอลซ่า โอ้ย โอเคนะคะ ก็เรื่องก็จบไปแล้วนะคะ ก็ฝากกดไลค์นะคะ กด Subscribe แล้วก็กดติดตามให้บาร์บี้ด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนสำหรับรายการ แก้ม แก้มยุ้ย Channel กันนะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ Channel แก้มยุ้ย Channel กันด้วยนะคะ บ๊ายบายนะ